ขอทีมงานสราชวงศ์บวกกับผู้นำเข่าจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปไปไปดันไปดันไปดันไป ตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดสั้นขนสองเทือไปต่อครับ แน่นอนของคนคือกัน พอโยกด้านขวา ล่างไป ล่างไปอีก โงกลับมา ไฟทะลุท้ายบังหัวมาท่านเปิดยอดมาท่านเปิดนะ ลากวันมาหนาๆอยู่ เป็นระบบเป่าในล่างในหรือไม่ หัวกำลังแย้มเปิดน้อยนึงออกมาแล้ว สัมผัสยอดสัมผัสข้อใด การวางหางเริ่ม ลากวัดจางๆ หางดี เห็นฐานะก็บังกรครับบังนี้ ควันติดมาตลอดด้านขวากลุ่มควันเจ้าของ เบา นิ่ง เตือนตัวซาซามีควันติดกับปล่อยมาเล็กน้อยนะครับ ด้านขวาควันปุ่มๆหนาๆแล้วละ เคลื่อนตัวเบาๆนิ่มๆ ฝ่านวดผืนเดียว โจโลครับโจโลปานหัวทรงกกแต่ไม่บานนี่ เบา และเบา เคลื่อนตัวเบาๆนิ่มๆอยู่ในป่าสีเทาใต้ปุ่มควันประมาณ3 วา มีผืนขาวเป็น ทางไปกับทางซ้าย หัวทนลมจุดอยู่กับที่
สิหยุดกล้องล็อกกล้องไว้นะครับ ให้เบิ่งความเบาพี่น้อง
แน่นอน น้ำหนักยังคงเสียงคงมาตลอดนะครับ
นะครับเบาฮะ
สราชวงศ์ ฝ่าขาวนวลๆนะครับฝ่าขาวนวลๆ หัวเกินตามลมมา ฝาขาวปุยๆครับ รองรับ เห็นนำกันเป็นพยานร่วมกันนะครับ ว่ายอดบริจาคจากเท่าใดนะครับ เริ่มย่อ เข้ามาขาวปุยๆพื้นๆจะหลุดฝาขาวปุยๆมาเป็นช่องน้ำเงินเป็นพื้นบางๆหัวด้านซ้ายหางด้านขวาพลิกทาง อีกหนึ่งรอบ ขาวขีดจางๆสองเซนไฟฝอยครับ กระทบมาด้านขวา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมเนื่องจากว่าพี่น้องบ้านหนองบุ หมู่ซีนะครับ บั้งไฟสองบั้งไปถักท้ายท่านใกล้ๆบ้านนะครับให้เวียงหางออกนิดนึงนะครับ ฐานจุดนะครับ ขอบคุณครับ
เคลื่อนตามลมลูกตามลมตาสีเทาผืนเดียวเท่าไล่ม้วนครับ ซื้อนกบินมาแล้วนะ แนมนกเด้อเพราะมันหางมันไปนะนกตั้งหากเด้อ โยก มาข้างล่างอยากโยนตัวจังหน่อยเด้อสลัดจะลุ่งโยนตัว เคลื่อนเบาๆลงมา
โอ้ต้นยูคาสูงเหลือเกิน
ลดระดับเบาๆนิ่มๆ จากศูนย์เวลาอยู่ด้านขวาต้นดู มีดำเพชรไฟสองขีดจางๆขีดที่หนึ่งผ่านมา ขีดที่สองขีดจางดำขีดจาง เคลื่อนเบาๆลงมานะครับ เคลื่อนตามลมโยกตามลม ดำไฟฝอย ด้านขวาต้นไม้ต้นดู
หนาเหลือเกินครับ
จากศูนย์เวลาไป
ไม่บ่เห็นแล้ว ต้นไม้อยู่ใกล้นะครับ
หาช่องให้ตลอดนะครับปาดพื้นทดพื้น ตามลงมา ยอดบริจาค340 บาท
ครับก็